เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็น ประติมากรรมอีกอย่างหนึ่งนะซึ่งกำลังก่อสร้างเป็นหิน เออน่าจะเป็นหินทรายนะ ที่กำลังก่อสร้าง เนื้อที่ก็กว้างขวางนะที่การดูแลก็อาจจะมี หญ้าขึ้นมาบ้างนะตาม ที่บริเวณที่ไม่ได้เทปูนหรือไม่มี การเทปูนเป็นนั่นยัง อาจจะมีหญ้าขึ้นมาปกคลุมบ้าง ก็ถ่ายให้ดูกันนะ เป็นพื้นน่าจะเป็นพื้นที่ อีกแหล่งท่องเที่ยว ต่อต่อไปนะ อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อต่อไป ช่วงนี้ดีหน่อยว่า เข้ามาแล้ว โชคดีที่แดด ร่มลมตกหน่อย เมฆมาบังแดดให้หน่อย เลยไม่ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ครับครับอ่านี่ก็เป็น กับ มา แล้วก็ถ่าย ภาพให้เพื่อนๆได้ดูนะครับวัดภูม่านฟ้า บุรีรัมย์ อันนี้น่าจะเป็นที่ทำพิธีกรรมอย่างหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นจุดทำ บวงสรวง จุด ระหว่าง เจดีย์สององค์ ครับ ก็ถ่ายไว้เป็น ที่ระลึกแล้วครับ ว่าครั้งหนึ่งเราได้ มาชมปราสาทเนาะ ไว้เผื่อไม่แน่อีก ร้อยปีสองร้อยปี เพื่อนๆอาจจะได้เห็น ภาพการเปลี่ยนแปลง ของวัดภูม่านฟ้า ได้มีการเปรียบเทียบ ดูว่า ตอนที่เราถ่าย รูป โพสไปนี้นะ อาจจะเป็นเก็บหลักฐานอีกอย่างหนึ่งเนาะว่าเราเคย ได้มา ชมได้มาเที่ยวณ วัดภูม่านฟ้านี้ ลูกหลานหรือใครได้เห็น ก็จะได้ รู้ว่าเออสถานที่แห่งนี้ครั้งหนึ่งเคยมาเยี่ยมชมแล้วครับ ครับอาจจะพาไปดูด้านในซึ่งยังไม่แล้วเสร็จ น่าจะเป็นพระพุทธรูป ที่กำลัง ก่อสร้างตอนนี้ยังใช้ผ้า คลุมไว้อยู่นะฮะ ดูด้านใน อ๋อก็จะเป็นหิน กับ เป็นหินเป็น อันนี้ ฉาบเป็นหิน ด้านนี้จะเป็นพระพุทธรูปซึ่ง ยังไม่แล้วเสร็จยังปิดไว้อยู่ ด้านใน ซึ่งการก่อสร้างก็ออกแบบมาได้ สวยงามนะฮะเป็นหิน หินปูน เข้ามาด้านในก็ถ่าย ออกด้านนอกให้ชมกันด้านนอกนู่นก็จะมี ช่างกำลังทำงานกันอยู่นะ กำลังทำงานอยู่นะอันนี้ก็ ครับด้านนู้นก็น่าจะเป็น กำแพง กำแพง วัด นู้นน่าจะเป็น ที่พัก สงฆ์ ที่มี พระจำพรรษาหรือ นั่นแหละพระ ที่พักจำวัดนะครับ